สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับกับสูตรเลขวิ่งล่าง2ตัวนะครับหรือว่า สูตรเลขเด่นนะครับเป็นสูตร เลขล่างนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นวิ่งล่าง2ตัว สูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับเป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งล่างไม่ปักหลักนะครับสูตรนี้ สถิตินะครับก็เข้ามาจากงวดที่ออก14นะครับ2งวดล่าสุดนะครับที่ลงไว้นะครับที่ ลงให้เห็นผลงานจริงๆก็เข้ามาทั้ง2งวดนะครับงวดแรกที่ลง16กุมภานะครับได้2กับ3นะครับเข้ามาที่เลข3ของงวดที่แล้ว1มีนานะครับคำนวณไว้ได้เลข7กับเลข8นะครับ กับผลรางวัลที่ออก79นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข7นะครับเข้ามาที่หลัก10นะครับ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับกับสูตรเลขเด่นหรือว่าสูตรเลขวิ่งนะครับ และก็สูตรที่2นะครับที่เข้ามาเหมือนกันนะครับสูตรนี้จะปักหลักนะครับ2ตัวเหมือนกันปักหลักหน่วยนะครับ ก็หมายความว่า มาหลักหน่วยนะครับแต่สถิตินะครับบางงวดก็มาทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ บางงวดเข้ามาทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับอย่างงวดที่ออก14นะครับก็เข้ามาทั้ง2ตัวนะครับแต่ว่าหลักหน่วยนี่ยังไม่หลุดนะครับ แล้วก็ งวดนี้ก็เข้ามาทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับออก85นะครับ หลักหน่วยคือเลข5หลัก10มา เลข8มาที่หลัก10นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้ที่เราคำนวณไว้ได้6กับ9นะครับ ผลรางวัลที่ออกก็79นะครับก็เลข9เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับทั้ง2สูตรนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตร วิ่งล่าง2ตัวสูตรนี้ก่อนแล้วกันนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก14นะครับ2ตัวไม่ปักหลักนะครับ สถิติเข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8งวดกับงวดที่ผ่านมานะครับ กับรางวัลที่ออก79นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข7ก็2งวดล่าสุดนะครับที่เราเห็นผลงานจริงๆนะครับ เดี๋ยวของงวดนี้นะครับเราลองมาตามดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลัก10นะครับเลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็หลัก10หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2หลัก10เลขหน้าครั้งที่1ก็คือเลข7 10หน่วยท้ายครั้งที่2นะครับก็คือเลข0หลัก10หลักหน่วยเลข3บวกกันแล้วได้10นะครับ ได้เลข0เพิ่ม1ได้0กับ1นะครับงวดนี้16มีนาคม67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้ เป็นสูตรเลขเด่นนะครับ2ตัวไม่ปักหลักนะครับ0กับ1นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2นะครับสูตรนี้2ตัวเหมือนกันนะครับ สูตรนี้ปักหลักหน่วยนะครับ2ตัวมาหลักหน่วยนะครับสถิติก็จากงวดที่ออก63นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9งวดติดนะครับสูตรนี้ ของงวดที่แล้วนะครับคำนวณไว้ได้6กับ9กับผลรางวัลที่ออก79หลักหน่วยนะครับเลข9 อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับงวดนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็รอลุ้นกันนะครับของงวดนี้นะครับของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักร้อยหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ เลขหน้าครั้งที่2นะครับหลักร้อยคือเลข9หลักหน่วยเลข0ร้อยท้ายครั้งที่2นะครับเลข7บวกกันแล้วได้16นะครับ ได้ตัวเดิมนะครับเพิ่ม3แต้มนะครับ6กับ9 16มีนาคม67ครับ จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้6กับ9ได้ตัวเดิมนะครับ เลข9จะมาอีกหรือไม่นะครับจริงๆก็ เลข9ก็ยังน่าสนใจนะครับวันนี้ทั้งเลขบนเลขล่างนะครับก็มองว่ามีโอกาสนะครับที่จะมานะครับตามสูตรแล้วภาพรวมของสูตร เลข9นี่ก็ถือว่า ยังเด่นนะครับงวดนี้ แต่ส่วนจะมาบนหรือมาล่างนะครับงวดนี้ ภาพรวมแล้ว ยังเด่นนะครับเลข9จริงๆก็เด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ เลข6ก็ น่าสนใจเหมือนกันนะครับภาพรวมก็ ถือว่าเด่นนะครับงวดนี้ ส่วนจะมาไม่มาก็ต้องรอลุ้นนะครับโดยเฉพาะเลขล่างนะครับเลข6นี่ ตามสูตรนะครับภาพรวมของสูตรแล้วถือว่า เด่นอยู่นะครับก็ทางนี้ทางนั้นนะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ หรือใครจะไปจับคู่นะครับ จับคู่ระหว่าง2สูตรนี้ก็ลองดูนะครับ หรือใครจะจับคู่ดูนะครับ กับสูตร วิ่งสูตรนี้นะครับ เข้ามาเหมือนกันนะครับ หรือใครจะจับคู่นะครับ กับชุดนี้ก็ลองดูนะครับก็ลองดู สองตัวนี้ลองยืนที่หลักหน่วยนะครับแล้วก็ สูตรนี้ใส่หลักสิบลองดูนะครับถ้ามันเป็นไปตามสูตรนะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับการตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่า ชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็ใช้ดุลพินิจนะครับ วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับถ้าดูแล้ว คิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็กดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ